สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำแกงไก่ใส่ฟักทองกันนะคะ สูตรนี้น้ำแกงเข้มข้นมากๆเลย จะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือทานคู่กับเส้นขนมจีนก็อร่อยเข้ากันมากเลยค่ะ พร้อมแล้วเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมของเราวันนี้ก็จะมีสะโพกไก่ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ หรือ แปดร้อย กรัมค่ะ ตัวนี้ก็จะนำไปล้างให้สะอาด สับเป็นชิ้นๆ ขนาดไม่เล็กหรือไม่ใหญ่เกินไปค่ะ กะทิกล่อง แปดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เนื้อฟักทอง เจ็ดร้อย กรัม เลือดไก่ สอง ก้อน น้ำตาลมะพร้าว สอง ช้อนโต๊ะ น้ำปลา สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใช้พริกแกงทั้งหมด ห้า ช้อนโต๊ะ ใช้พริกแดงซอย สามถึงสี่ เม็ด ใบมะกรูด แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ใส่กะทิลงไป สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟแรงเพื่อให้กะทิของเราแตกมันค่ะ น้ำแกงเราจะได้สีสวย ใช้เวลาสักครู่ค่ะ เพื่อให้กะทิของเราแตกมัน จากนั้นเบาไฟลงเป็นไฟกลาง พอกะทิแตกมันดีแล้วนะคะ เราจะใส่พริกแกงที่เราเตรียมไว้ทั้งหมด ห้า ช้อนโต๊ะ ผัดเครื่องแกงของเราให้ส่งกลิ่นหอมนะคะ ผัดเข้ากับน้ำกะทิเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบรสเผ็ดกว่านี้ก็สามารถเพิ่มพริกแกงได้นะคะ หรือถ้าอยากได้รสชาติที่เบาลงกว่านี้ ก็ลดปริมาณพริกแกงได้ค่ะ ค่ะหลังจากที่กะทิกับพริกแกงเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ไก่ที่เราสับไว้เตรียมไว้นะคะ ลงไปได้เลย ใช้เป็นส่วนสะโพกไก่ทั้งหมด แปดร้อย กรัมค่ะ หรือประมาณ ห้า ชิ้น ถ้าใครชอบเนื้อไก่เยอะๆอะค่ะ เราสามารถเพิ่มเนื้อไก่จากปริมาณในสูตรในคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะผัดไปจนกว่าไก่ของเราจะสุกค่ะ พอไก่ของเราเริ่มสุกเราก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าใครรู้สึกว่าน้ำแกงเข้มข้นเกินไป เราสามารถเติมน้ำเปล่าได้เล็กน้อยนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว สอง ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะ เนี่ยค่ะ ไก่ของเราก็จะเริ่มสุกพอดี คนจะรู้สึกว่าน้ำตาลมะพร้าวละลายแล้วค่ะ จากนั้นใส่ฟักทองที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะ ฟักทองเราจะไม่หั่นชิ้นเล็กเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาเราแกงอะค่ะ มันจะทำให้ฟักทองเปื่อยง่าย แล้วก็น้ำแกงของเราก็จะไม่สวยค่ะ คนเบาๆให้ฟักทองโดนความร้อนทั่วๆค่ะ กดลงไปในน้ำแล้วก็รอให้เดือดอีกสักรอบหนึ่ง ไม่ต้องคนแรงนะคะ ถ้าคนแรงจะทำให้เนื้อฟักทองของเราเละ จากนั้นตามด้วยพริกแดงค่ะ ใบมะกรูดค่ะ
ตามด้วยเลือดไก่ของเรา
ในคลิปนี้จะใส่เลือดไก่สองก้อนค่ะ คนให้เลือดไก่โดนความร้อนทั่วๆเลยค่ะ สำหรับรสชาตินะคะ เราสามารถปรับเพิ่มหรือลดเครื่องปรุงตามที่เราชอบเลยนะคะ ทำให้ถูกปากเราค่ะ แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำอาหาร อยากทำแกงไก่อร่อยๆสักหม้อ ลองทำตามคลิปนี้ จะได้แกงไก่ที่อร่อยเข้มข้นถูกปากแน่นอนค่ะ พอทุกอย่างสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบโหระพาลงไป ใส่ไปตอนที่น้ำยังเดือดอยู่เลยค่ะ ใช้ไฟแรงไปเลย แล้วก็คนให้ใบโหระพาโดนความร้อน เพื่อที่เขาจะได้ยังสีสวยอยู่นะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงไก่ใส่ฟักทองของเรา เข้มข้นมากๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ